สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีโอกาสได้ทำคลิปตอบคอมเมนต์พี่น้อง FC นะถึงแม้ว่าคำถามนั้นอาจจะถามไปแล้วเมื่อ ประมาณปีที่แล้วนะครับปีนี้เราก็มาตอบคำถามให้ทุกคำถามก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับก็มีพี่น้อง FC ของเรานะครับได้ไปทำการซื้อเจน้ำชุดลูกลอยนะครับไปซื้อชุดลูกลอยมานะครับเขาบอกว่าเป็นของแท้ผมก็ไม่รู้นะว่าคำว่าแท้ของแต่ละคนมันหมายถึงอย่างไรมันเป็นแบบไหนเพราะว่ามันมีหลายแท้ซะเหลือเกินนะอ้าวทีนี้พอไปซื้อมาแล้วนะครับพอไปซื้อมาแล้ว เวลาที่เราใส่เข้าไปภายในถังน้ำมันนะครับ แล้วทำการเติมน้ำมันเต็มถังพอเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ มาตรวัดที่เรือนไม้นะครับขึ้นไม่สุดขึ้นไม่เต็มนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับจากคำถามที่ถามเข้ามานะครับแต่พอเราทำการ ถอดเอาชุดลูกลอยออกมาข้างนอกตัวรถถอดเอาชุดเนี้ยออกมา นอกถังพอถอดออกมานอกถังแล้วเราทำการยกขึ้น ผลปรากฏว่ามาตรวัดที่เรือนไม้มันขึ้นสุด นะครับเอาลงมันก็ลงสุดนะครับแต่ทำไมประกอบเข้าไปกับถังน้ำมันแล้ว มาตรวัดมันขึ้นไม่สุดนะครับทั้งที่เติมน้ำมันก็เต็มถังเขาว่างั้นนะเต็มไม่เต็มอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมจะแนะนำแนวทางการตรวจเช็คให้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับ แนวทางการตรวจเช็คเบื้องต้นมันก็มีไม่มากหรอกนะครับอันดับแรกเลยนะครับเมื่อเราซื้อชุดนี้มานะครับชุดลูกลอยนะครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับทั้งรถขบูรถหัวฉีดนะครับภายในถังมันก็จะเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่ารูปทรงมันจะแตกต่างกันออกไปแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการวัดค่าโอห์มนะครับการวัดค่าโอห์มของชุดลูกลอยภายในถังน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกอะไรให้เราได้หลายๆอย่างเลยนะครับสำหรับคันไหนที่เข็มมาตรวัดลูกลอยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะครับ เราสามารถวัดจากตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าบางทีนะครับค่าไฟภายในตรงนี้นะครับภายในชุดนี้นะครับมันอาจจะช็อตลัดวงจรหรือว่าแผงวงจรมันเสียหายนะครับให้ดูดีๆนะให้ดูดีๆเลยนะครับอันนี้ผมตั้งค่าของมัลติมิเตอร์นะครับไปที่การวัดค่าด้วยเสียงตรงนี้นะครับตรงปลายนิ้วโป้งผมตรงนี้นะครับ นี่นะผมวัดค่าด้วยเสียงนะทีนี้ให้สังเกตตัวเลขนะครับอันนี้ผมจะจิ้มเข้าไปที่ขั้วไฟทั้งสองขั้วนะ ผมจิ้มเข้าไปที่ขั้วไฟทั้งสองขั้วเลยนะครับอันนี้จิ้มให้พี่น้องเห็นกันสดๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า นะครับเราจะสังเกตจากมัลติมิเตอร์นะครับนี้ซูมขยายดีกว่าไหม นะซูมขยายนะ เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับน้ำมันหมดนะครับกับน้ำมันเต็มถัง นะครับค่ามันจะไม่เท่ากันนะ เอาละทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย นะครับทำไมเมื่อกี้มันทำงานตอนนี้มันไม่ทำงาน นะครับ ต่อสลับด้านก็ไม่น่ามีผลนะเพราะว่าเป็นค่าโอห์มเฉยๆนะครับทุกท่านนะ ต่อใหม่ก็ได้ นะครับ มันไม่ต่อเนื่องกันนะสิ น้ำมันนะครับ น้ำมันหมดค่าจะสูงนะครับน้ำมันหมดค่าจะสูงนะครับ น้ำมันหมดค่าจะสูงนะครับน้ำมันเต็มถังค่าจะน้อยเราจะสังเกตได้เห็นไหม นะครับเอาใหม่นะดูดีๆนะครับทุกท่านนะ น้ำมันหมดค่ามันจะสูงนะครับน้ำมันหมดค่ามันจะสูงนะ น้ำมันเต็มถังค่ามันจะน้อย นะครับประมาณนี้นะครับเอาง่ายๆอย่างนี้เลยแต่ทีนี้ให้เราสังเกตดูนะครับให้เราสังเกตดูตรงนี้ นะครับวิธีการสังเกตให้เราค่อยๆเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนตรงนี้ขึ้นไป นะครับเราจะขยับลูกลอยขึ้นไป นะครับ เราจะขยับลูกลอยขึ้นไปแล้วดูนะครับว่าค่ามันต่อเนื่องกันไหม นะครับขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ามันต่อเนื่องกันไหมนะครับทุกท่านนะเราจะขยับลูกลอยแบบนี้นะครับถ้าค่ามันขาดช่วงไปช่วงใดช่วงหนึ่งก็แสดงว่าแผงวงจรมันเสียนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ผมจะขยับเห็นไหมนี่นะครับขยับขึ้นขยับลงให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันเลย นะครับวันนี้สดๆเลยกันเลยนะครับเราจะไม่ตัดคลิปนะครับตรงนี้เห็นไหมค่ามันต่อเนื่องกันตลอดนั่นหมายความว่า เราเทสข้างนอกตัวนี้มันทำงานเป็นปกติดีอยู่นะครับแต่บางคันนะครับบางคันหรือว่าบางอันที่เราซื้อมาใหม่ๆค่ามันไม่ต่อเนื่องค่ามันผิดปกตินะครับให้เรา ง้างตรงนี้ออกนะครับตรงนี้มันเป็นกิ๊บล็อกนะครับพี่น้อง FC นะ นี่ตรงนี้มันเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ง้างเลยนะครับให้เราเอาไขควงแบนหรืออะไรก็ได้แบนๆนะครับงัดขึ้นเลย นะครับงัดตรงนี้นะครับทุกท่านนะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับบางทีมันอาจจะโดนมือเรานะครับเวลาที่เรางัดนะครับทุกท่านนะ วิธีการแก้ไขนี่แหละเราจะงัดออกมาทำการแก้ไขนะ เราก็จะงัดแบบนี้แหละนะครับงัดออกได้งัดออกได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ งัดออกแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับว่ามัน จะเสียหายหรือไม่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่มันจะกระเด็นเสีย กระเด็นหายหรือเปล่านะครับนี่เรางัดออกมาแล้วนะครับสำหรับกิ๊บล็อกนะครับนี่เรางัดออกมาเลยให้พี่น้อง FC ได้เห็นนะ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรางัดออกมาแล้วข้างในนะครับลูกลอยของรถทุกรุ่นมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับข้างใน นะครับ เมื่อเรางัดออกมาแล้วนะครับอันดับแรกสิ่งที่เรามักจะเจอก็คือ ไอ้เขี้ยวสองเขี้ยวนี้นะครับเขี้ยวสองเขี้ยวนี้นะครับมันสึกหรอมันขาดบางทีเราจำเป็นจะต้องทำการบัดกรีต่อออกมานะครับทุกท่านนะอันนี้ซูมให้ดูนะซูมให้ดูเลย นะครับอันนี้ซูมให้ดูนะ ทีนี้วิธีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันอาจจะอ่อนตัวลงไปเราก็งัดมันขึ้นแบบนี้งัดมันขึ้นนะครับตรงนี้ก็งัดมันขึ้นเนี่ย นะครับงัดมันขึ้นด้วยนะครับเวลาเราประกอบเข้าไปมันจะได้แนบสนิทกันกับชุดแผงวงจรตรงนี้นะครับถ้าแผงวงจรตัวนี้นะครับมันสึก นะครับถ้าแผงวงจรตัวนี้มันสึกมันไม่แตะกันนะครับสองชุดนี้มันไม่แตะกันหรือว่าแตะกันแล้วมันไม่ต่อเนื่องก็คือ นะครับจากการที่เราวัดค่านั่นแหละวัดค่าแล้วเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะขาดช่วงไปนั่นหมายความว่าแผงวงจรมันเสีย นะครับอันนี้ใครก็ตามที่ซื้อชุด ลูกลอยมาแล้วนะครับวัดค่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับหรือว่าอาจจะเป็นลูกลอยเก่าก็ให้เรางัดตรงนี้ขึ้นก่อนเลยนะครับอันดับแรกตรวจเช็คตรงนี้ก่อน นะครับงัดขึ้นมาก่อนเลยนะ ตรงนี้นะครับแล้วประกอบกลับ นะครับพอเราประกอบกลับแล้วเราก็ เช็คด้วยนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เรากดกิ๊บลงไปเนี่ยนะครับมันแน่นมันหลวมมันคลอนไหมถ้ามันแน่นมันหลวมมันคลอน นะครับแน่นอนครับเวลาที่มันอยู่ในถังนะครับเวลาที่มันอยู่ในถังมันเป็นอิสระนะครับมันจะโยกเข้าโยกออกแบบนี้หน้าสัมผัส นะครับหน้าสัมผัสตรงเนี้ยนะครับตรงที่เราบอกเมื่อกี้นะครับตรงที่เราบอกตรงเมื่อกี้หน้าสัมผัสตรงนี้พวกนี้นะครับมันจะไม่สนิทกันถ้าหากว่ามันโยกเข้าโยกออกได้ถ้ามันเป็นอิสระอยู่ภายในถังน้ำมันแต่เวลาที่เรามาโยกขึ้นโยกลงอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย นะครับเรามาโยกขึ้นโยกลงอยู่นอกถังตรงนี้ นะครับ ด้วยน้ำหนักของตัวมันเองมันกดลงไปมันสนิทกันมันก็เลยขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านดังนั้นอย่าพลาดตรงนี้นะ ตรงนี้แหละนะครับที่ทำให้เข็มของเรามันไม่ขึ้นนะครับให้ถอดออกมาทำการตรวจเช็คด้วยรถอะไรก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกค่ายเลยนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราตรวจเช็คแล้วมันขึ้นปกติดีทุกอย่างนะครับมันขึ้นปกติดีทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ก็ปกติดีนะครับเช็คแล้วนะครับมันปกติแต่เวลาเราใส่เข้าไปภายในถังเกน้ำมันนะครับหรือว่ามาตรวัดมันขึ้นไม่เต็มถังหรือว่ามันลงไม่สุดนะครับให้ดูขาตรงนี้ด้วยเพราะว่าขาตัวนี้นะครับ ของแท้ของเทียมของติดรถไม่เหมือนกันนะครับให้ดูดีๆเราจำเป็นจะต้องมีการงัดขาหรือว่าดัดขาตรงนี้นะครับถ้าอยากให้เก มันขึ้นเยอะแล้วก็ดัดลงล่างนะครับดัดลงล่างนะครับแต่ถ้าเกมันเลยป้ายไปเราก็ต้องงัดขึ้นบนนะครับทุกท่านเราต้องงัดขึ้นบนนะอันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่นำมาฝากพี่น้อง FC สำหรับพี่น้องที่ถามกันเข้ามานะครับว่าถอดอย่างไรนะครับเช็คตรงไหนก็ฟันสองฟันสองข้างเมื่อกี้นั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ก็เอามาทำคลิปให้พี่น้อง FC ได้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่หน้างานกับท่านนะที่สำคัญนะครับท่านต้องมีมิเตอร์วัดด้วยนะครับทุกท่านนะ นี่ตรงนี้เวลาเราประกอบกับเราก็พยายามทุบให้แบนนะครับทุบให้แบนก่อนนะครับตัวนี้แล้วค่อยทำการกดลงนะครับโดยใช้คีมหรือว่า เหล็กก็ได้นะครับหรือว่าประแกนะครับที่มีรูตรงกลางเป็นตัวกดลง นะครับพี่น้อง FC นะสำหรับผมก็มีประแกดาวอยู่นะครับผมก็อาจจะใช้เป็น ชุดประแกดาวนะครับในการกดลงนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ